สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกประเด็นน่าสนใจกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามีเรื่องที่ต้องบอกว่าน่าคิดมากๆค่ะ คือเรื่องเกี่ยวกับตัวเลขในสนามวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกทำไมตัวเลขเฉลี่ยที่ดูไม่ต่างกันมาก มันถึงสร้างความรู้สึกที่แบบ โอ้โห ปังมาก กับอีกที่หนึ่งที่อาจจะดู เอ๊ะ แอบเงียบไปนิด ได้ต่างกันขนาดนี้ เราจะพูดถึง 2 ครั้งล่าสุดในอาเซียนเลยนะคะ โดยอ้างอิงข้อมูลบทวิเคราะห์จากช่อง YouTube ที่หลายๆ คนน่าจะคุ้นเคยกันดี Big Champ FC ค่ะ เขาเปรียบเทียบกระแสวอลเลย์บอลชายชิงแชมป์โลก 2025 ที่ฟิลิปปินส์กำลังจัดอยู่เลยตอนนี้ กับความสำเร็จของวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกที่ไทยเราเคยเป็นเจ้าภาพไปก่อนหน้านี้ค่ะคำถามก็คือ เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นทำไมฟิลิปปินส์ที่เพิ่งจะเริ่มทัวร์นาเมนต์ไปเนี่ย มีข่าวว่าเริ่มเจอปัญหาเรื่องกระแสเรื่องแฟนๆซะแล้วล่ะคะ มีปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้ภาพตอนที่ไทยจัดครั้งนั้น มันดูคึกคักกว่า ดูน่าประทับใจกว่า ทั้งที่ตัวเลขบางอย่างมันก็ดูใกล้ๆกัน แล้วก็เดี๋ยวท้ายรายการมีเรื่องซุบซิบเล็กๆ ของนักกีฬาไทยมาฝากกันด้วยค่ะ
ครับ เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากจริง ๆ ครับ เพราะมันทำให้เราเห็นว่าความสำเร็จหรือไอ้บรรยากาศความคึกคักของการจัดงานใหญ่ ๆ เนี่ย มันไม่ได้วัดกันที่ตัวเลขคนดูในสนามเพียวๆ จริง ๆ นะครับ มันมีมิติอื่น มีองค์ประกอบอื่นที่ซับซ้อนแล้วก็ส่งผลเยอะมากต่อภาพรวมที่เราสัมผัสกัน
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยกันเลยดีกว่าค่ะ กับความท้าทายที่ฟิลิปปินส์กำลังเจออยู่ตอนนี้กับวอลเลย์บอลชายชิงแชมป์โลก เห็นว่ามีรายงานออกมาเหมือนกันว่า ฝ่ายจัดเขาก็เริ่มกังวลนิดๆแล้วเหมือนกันนะคะ หลังจากแข่งไปแค่วันสองวันแรกเอง เพราะว่ากระแสมันดูเหมือนจะยังไม่เปรี้ยงเท่าที่เขาคาดหวังไว้ แล้วก็จำนวนคนดูในสนามบางคู่ก็ดูบางตาไปหน่อย มีตัวอย่างที่เห็นภาพชัดๆ เลยก็คือเกมที่สหรัฐอเมริกาเจอกับโคลัมเบีย
อ๋อ ครับผม
ค่ะ ถึงแม้อเมริกาจะชนะขาดลอยไปเลยนะคะ แต่ว่าสิ่งที่คนพูดถึงกันเยอะคือบรรยากาศในสนามที่ค่อนข้างเงียบเหงา ไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่ ซึ่งก็น่าแปลกใจนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าอเมริกากับฟิลิปปินส์เขาก็มีความสำคัญที่ค่อนข้างใกล้ชิดกัน ก็น่าจะมีแฟนๆ อยู่บ้าง แต่ทำไมภาพออกมาเป็นแบบนั้นไปได้
ครับ ตรงนี้เนี่ยมีปัจจัยสำคัญเรื่องขนาดสนามเข้ามาเกี่ยวเลยครับ คือฟิลิปปินส์เขาเลือกใช้สนามที่ใหญ่มากๆนะครับ มีถึง 2 แห่งเลย คือ SM Mall of Asia Arena อันนี้จุได้ตั้ง 20,000 ที่นั่ง กับอีกที่คือ Araneta Coliseum อันนี้ก็เกือบๆ 15,000 ที่นั่ง
โห ใหญ่มากเลยนะคะนั่น
ใหญ่มากครับ ปกติสนามพวกนี้เขาใช้แข่งบาสเกตบอลเป็นหลัก ซึ่งบาสเกตนี่คือกีฬาอันดับหนึ่งของฟิลิปปินส์เขาเลย
อ๋อ ค่ะ
ทีนี้พอมาดูตัวเลขคนดูในช่วงแรกๆอะครับ คือถึงแม้มันจะไม่ได้น้อยแบบน่าตกใจนะ แต่พอไปเทียบกับความจุหลักหมื่นของสนามแล้วเนี่ย มันก็เลยอาจจะทำให้ภาพรวมมันดูโหรงเหรงไปได้เหมือนกัน อย่างเกมสหรัฐโคลอมเบียที่บอกว่าเงียบๆเนี่ย คนดูก็ประมาณ 2,700 กว่าคนนะครับ
1,743 คนนะคะ
ส่วนเกมที่น้อยที่สุดที่มีบันทึกไว้ก็คือโปแลนด์เจอโรมาเนีย อันนี้ราวๆ 1,700 กว่าคน 1,785 คน แต่ก็มีเกมที่คนเยอะเหมือนกันนะครับ อย่างญี่ปุ่นเจอตุรกี อันนี้แฟนๆ เข้าไปถึง 7,500 กว่าคนเลย 7,518 คน
โอ้ก็เยอะอยู่นะคะ คู่ญี่ปุ่น
ครับทำให้ค่าเฉลี่ยโดยรวมช่วงต้นๆ เนี่ย มันจะอยู่ที่ประมาณ 3,300 คนต่อแมตช์ครับ
ค่าเฉลี่ย 3,300 คน ฟังดูเผินๆ เหมือนจะไม่น้อยเลยนะคะ แต่ทำไมภาพที่ออกมามันถึงดูไม่เต็ม หรือดูเงียบไปได้ล่ะคะนั่นมีปัจจัยอื่นอีกไหมคะ ที่บทวิเคราะห์เขาชี้ไว้
มีครับ นอกเหนือเรื่องขนาดสนามที่มันอาจจะใหญ่เกินไปเมื่อเทียบกับจำนวนคนดูจริง ๆทำให้สัดส่วนมันดูน้อยลงไปแล้วเนี่ย ยังมีประเด็นเรื่องราคาบัตรเข้าชมด้วยครับ
อ๋อ ราคาตั๋ว
ครับ มีข้อมูลว่าบางรอบโดยเฉพาะนัดเปิดสนามที่เขามีคอนเสิร์ตเคป๊อปมาด้วยเนี่ย
ค่ะค่ะ เห็นข่าวอยู่เหมือนกัน
ราคาบัตรนี่พุ่งสูงไปถึงหลักหมื่นบาทเลยนะครับ
โอ้โห10,000 บาท
ครับ ซึ่งกลยุทธ์แบบนี้มันอาจจะดึงดูดคนดูอีกกลุ่มหนึ่งได้แหละ แต่ก็อาจจะทำให้แฟนวอลเลย์บอลจริง ๆ เขารู้สึกว่าราคามันสูงไปหรือเปล่า แล้วก็มีเสียงวิจารณ์ตามมาเหมือนกัน
เข้าใจเลยค่ะ คือพยายามจะสร้างกระแสด้วยอีเวนต์เสริม แต่ก็อาจจะไปกระทบกลุ่มเป้าหมายหลักได้เหมือนกัน แล้วมีเรื่องอื่นอีกไหมคะ อย่างความนิยมของกีฬาวอลเลย์บอลชายที่นู่นเองเป็นยังไงบ้างคะ
อันนั้นก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งครับ คือวอลเลย์บอลชายในฟิลิปปินส์เนี่ยอาจจะยังไม่ได้เป็นกระแสหลักหรือว่านิยมเท่ากับบาสเกตบอล แล้วก็ทีมชาติชายของฟิลิปปินส์เองก็อาจจะยังไม่ได้อยู่ในระดับท็อปๆของโลก การจะดึงแฟนๆ เยอะๆ ให้เข้าสนามตลอดเนี่ย ก็อาจจะเป็นเรื่องที่ท้าทายกว่าวอลเลย์บอลหญิง หรือบาสเกตที่เขามีสตาร์ดัง ๆ อยู่แล้ว
อืม จริงด้วยค่ะ
แล้วก็มีอีกจุดหนึ่งครับ ที่เขาหยิบมาเทียบกับสิ่งที่ไทยเราทำได้ดีมากๆเลยคือ เรื่องของกิจกรรมเสริม
กิจกรรมเสริม
ครับ กิจกรรมที่สร้างการมีส่วนร่วม แล้วก็การนำเสนอวัฒนธรรมท้องถิ่นนะครับ ดูเหมือนที่ฟิลิปปินส์จะยังขาดตรงนี้ไปพอสมควรเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของที่ระลึกเก๋ๆที่มันบ่งบอกความเป็นฟิลิปปินส์หรือการมีมาสคอตน่ารักน่ารักมาสร้างสีสัน หรือการจัดกิจกรรมให้แฟนๆ ได้สัมผัสวัฒนธรรมเขา ควบคู่ไปกับการแข่งกีฬา
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งไอ้สิ่งเล็กๆ น้อยๆ พวกนี้แหละครับ มันช่วยสร้างบรรยากาศ สร้างความรู้สึกผูกพันได้ดีมากๆเลย
จริงด้วยค่ะ เรื่องพวกนี้เหมือนจะเป็นรายละเอียดปลีกย่อยนะคะ แต่พอมารวมๆกันแล้ว มันสร้างความรู้สึกที่ต่างกันได้จริง ๆ ค่ะ งั้นเราลองย้อนกลับไปดูมาตรฐานที่ไทยเราเคยทำไว้ ตอนจัดวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกครั้งนั้นกันบ้าง ที่เขาว่าประสบความสำเร็จมากๆ จน FIVB ชมเนี่ย มันเป็นยังไงนะคะ ถ้าดูตัวเลขจากบทวิเคราะห์เดียวกันเลยนะคะ ยอดผู้ชมรวมตลอดทัวร์นาเมนต์ที่ไทยจัดเนี่ยโห เกือบ 190,000 คนนะคะ 188,167 คนถือว่าเยอะมาก
เยอะมากครับ
แต่พอมาดูค่าเฉลี่ยต่อแมตช์ เอ๊ะ ตัวเลขมันอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบ3,000 คนเองค่ะ 2,943 คน ซึ่งตรงเนี้ยแหละค่ะที่น่าสนใจมาก เพราะตัวเลขเฉลี่ยเนี่ยมันใกล้เคียงกับค่าเฉลี่ยช่วงต้นๆของฟิลิปปินส์เลยนะคะ ประมาณ 3,300 คน แต่ทำไมความรู้สึกบรรยากาศภาพที่ออกมาตอนนั้น มันถึงต่างกันขนาดนี้ล่ะคะ
เนี่ยแหละครับคือหัวใจสำคัญของเรื่องนี้เลย ปัจจัยที่ทำให้ภาพลักษณ์ของไทยเราตอนนั้นมันออกมาดีเยี่ยม แล้วก็ถูกพูดถึงในแง่บวกมากๆเนี่ย อย่างแรกเลยนะครับ คือการเลือกขนาดสนามที่เหมาะสมครับ
ขนาดสนาม
ใช่ครับไทยเราใช้สนามอย่าง Indoor Stadium หัวหมาก ซึ่งความจุมันกำลังดีครับ พอมีผู้ชมเข้ามาเฉลี่ยสัก 3,000 คน หรืออย่างตอนพีคๆรอบท้ายๆที่มี 4,000 ถึง 5,000 คนเนี่ย มันทำให้สนามดูเต็มครับ ดูแน่น
อ๋อ
เสียงเชียร์มันก็เลยดังกึกก้อง บรรยากาศมันเลยดูคึกคัก ดูมีพลังมากๆครับ
เข้าใจเลยค่ะ คือพอดีกับจำนวนคน
ครับผม ปัจจัยที่ 2 ที่สำคัญมากๆ ไม่แพ้กันเลยก็คือ ฐานแฟนคลับวอลเลย์บอลหญิงที่แข็งแกร่งมากในไทย
อันนี้แน่นอนอยู่แล้วค่ะ
ครับ แฟนๆ ชาวไทยเราเนี่ยไม่ได้เชียร์แค่ทีมชาติไทยอย่างเดียวนะครับ แต่มีความรู้ความเข้าใจในเกมสูงมาก แล้วก็ติดตามเชียร์ทีมต่างชาติเก่งๆ ที่ตัวเองชอบด้วย ไม่ว่าจะเป็นบราซิล ญี่ปุ่น หรือทีมอื่นๆ เนี่ยทำให้ไม่ว่าจะเป็นคู่ไหนแข่งก็ตาม สนามมันก็มักจะมีคนดูอยู่เสมอ ไม่ได้โล่งเฉพาะตอนที่ไม่มีทีมเจ้าภาพแข่ง
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือคนดูไม่ได้กระจุกตัวแค่ตอนทีมไทยลงแข่ง แต่กระจายไปเชียร์ทีมอื่น ๆ ด้วย มันเลยทำให้ค่าเฉลี่ยทั้งทัวร์นาเมนต์ดูดี แล้วสนามก็ไม่ค่อยโหรงเหรง
ถูกต้องเลยครับ แล้วก็ประกอบกับปัจจัยที่ 3 ที่เราเพิ่งพูดถึงไปตอนวิเคราะห์ของฟิลิปปินส์เมื่อกี้เลย คือกิจกรรมส่งเสริม และการนำเสนอวัฒนธรรม ที่ไทยเราทำได้ชัดเจนและก็น่าประทับใจมาก
ค่ะ
ทั้งเรื่องการต้อนรับนักกีฬา ของที่ระลึกที่มีเอกลักษณ์เป็นไทย มาสคอตที่น่ารัก การแสดงต่างๆ มันสร้างประสบการณ์ที่ดี สร้างความทรงจำที่พิเศษให้นักกีฬาและก็แฟนๆต่างชาติด้วย บวกกับราคาบัตรที่เข้าถึงง่ายกว่าในภาพรวม
อ่า ใช่ค่ะ ถ้าไม่นับตั๋วผีเนาะ
ครับผม หัวเราะเบาๆ ถ้าไม่นับตั๋วผีนะครับ เทียบกับราคาสูงสุดบางรอบของฟิลิปปินส์ของไทยถือว่าเข้าถึงง่ายกว่า ทั้งหมดนี่แหละครับ มันหลอมรวมกันสร้างเป็นบรรยากาศ และก็พลังของแฟน ๆ ที่มันเป็นเอกลักษณ์มาก ๆ จนทำให้ช่วงนั้นกรุงเทพเราถูกเรียกว่าเป็นเมืองหลวงแห่งวอลเลย์บอลหญิงกันเลยทีเดียว มันเป็นความสำเร็จที่สัมผัสได้ด้วยความรู้สึกจริง ๆ ครับ ไม่ใช่แค่ตัวเลข
ฟังแล้วก็ยิ่งเห็นภาพชัดเลยนะคะ ว่าทำไมค่าเฉลี่ยผู้ชมราวๆ 3,000 คนเท่า ๆกันเนี่ย มันถึงให้ผลลัพธ์ทางความรู้สึกที่ต่างกันได้ขนาดนี้เลย การเลือกสนามที่ใช่กับบริบท กับการเข้าใจวัฒนธรรมแฟนกีฬาของตัวเองนี่สำคัญมากๆจริง ๆ ค่ะ
ใช่เลยครับ ถ้าให้สรุปเปรียบเทียบปัจจัยหลักๆ ที่ทำให้ภาพมันต่างกันนะครับ ก็คือ 1. ขนาดสนาม ไทยเลือกขนาดพอดีทำให้คนดู 3,000 คนดูแน่น ฟิลิปปินส์เลือกสนามใหญ่มากทำให้ 3,300 คนดูโหรงเหรงไปเลย
ค่ะ
2. ความนิยมกีฬา วอลเลย์บอลหญิงนี่คือเบอร์ต้นๆของไทยเลย วอลเลย์บอลชายยังเป็นรองบาสที่ฟิลิปปินส์
อืม
3. กลยุทธ์ราคา ของไทยเข้าถึงง่ายกว่าในภาพรวม ฟิลิปปินส์มีราคาสูงบางรอบ แล้วก็มีแพ็กเกจเคป๊อปที่อาจจะไม่ตรงใจแฟนวอลเลย์ทุกคน
จริงค่ะ
4. ทีมเจ้าภาพ ทีมหญิงไทยเราดึงดูดแฟนได้เยอะมาก ทีมชายฟิลิปปินส์อาจจะยังไม่ถึงระดับนั้น 5. กิจกรรมเสริม ไทยเราเน้นสร้างประสบการณ์ เน้นวัฒนธรรม ฟิลิปปินส์ในช่วงแรก ๆ ดูเหมือนจะยังขาดส่วนนี้ไป ทั้งหมดนี้มันส่งผลต่อภาพจำแล้วก็ความรู้สึกที่เกิดขึ้น มากกว่าแค่ตัวเลขดิบๆ จริง ๆ ครับ แล้วก็มีอีกประเด็นที่บทวิเคราะห์เขาชี้ไว้นะครับ ก็คือ การที่ไทยเราทำมาตรฐานไว้สูงมากๆก่อนหน้านั้นเนี่ย มันก็อาจจะสร้างแรงกดดันให้กับฟิลิปปินส์ซึ่งเป็นชาติในอาเซียนเหมือนกัน แล้วก็มารับไม้ต่อได้เหมือนกันนะครับ การเปรียบเทียบมันเลยเกิดขึ้นได้ค่อนข้างง่าย ในสายตาแฟนๆหรือสื่อต่าง
แต่ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทางฟิลิปปินส์เขาด้วยนะคะ อย่างที่บทวิเคราะห์ก็บอกไว้เหมือนกันว่า ในแง่ของเทคนิคการจัดงานพื้นฐานต่างๆ พวกแสงสีเสียงในสนามเนี่ย ถือว่าเขาทำได้ดีตามมาตรฐานสากลเลยนะ เพราะเขาใช้มาตรฐานเดียวกับสนามบาสเกตบอลอาชีพของเขาอยู่แล้ว
ๆ ครับครับ เรื่องนั้นต้องยอมรับ
แต่ถ้ามองในมุมของบรรยากาศ หรือมนต์ขลัง ความรู้สึกร่วมของแฟนๆเนี่ย ในช่วงต้นๆนี้อาจจะยังต้องใช้เวลาสร้างขึ้นมาอีกหน่อย
ถูกต้องครับ คือการคุยกันวันนี้เราไม่ได้ต้องการจะเปรียบเทียบเพื่อจะตำหนิใครเลยนะครับ แต่เป็นการพยายามทำความเข้าใจปัจจัยที่มันซับซ้อนมากๆ ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของการเป็นเจ้าภาพกีฬาระดับโลก ซึ่งมันมีอะไรมากกว่าที่เราเห็นจริง ๆ แล้วก็ในขณะเดียวกันก็เป็นโอกาสให้เราคนไทย ได้มองย้อนกลับไป แล้วก็ภูมิใจกับสิ่งที่บ้านเราเคยทำได้ดีมากๆ ในเวทีระดับนานาชาติเหมือนกันครับ
ค่ะ หลังจากที่เราเจาะลึกเรื่องบรรยากาศการแข่งขันกันมาพอสมควรแล้ว ขอเปลี่ยนมูดมาที่เรื่องราวน่ารักน่ารักนอกสนามส่งท้ายกันบ้างดีกว่าค่ะ ซึ่งมันก็สะท้อนถึงความผูกพันความสนใจที่แฟนๆมีต่อนักกีฬาได้เหมือนกันนะคะ ล่าสุดเลยมีภาพที่กลายเป็นไวรัลเล็กๆ ในกลุ่มแฟนวอลเลย์บอลไทยเรา คือภาพของควีนบีมพิมพิชยาก๊กรัมย์ค่ะ
อ๋อ ครับผมเห็นอยู่เหมือนกัน
ค่ะ เดินควงแขนชินโยชิดะ ซึ่งเป็นโค้ชแล้วก็คนสนิท ไปหาอร่อยๆ ทานกันแถวกกทการกีฬาแห่งประเทศไทย
ใช่ครับ ภาพนี้ก็สร้างความฮือฮาสร้างรอยยิ้มให้แฟนๆ เยอะเลยครับสำหรับความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยตามข้อมูลที่มีนะครับ ก็คือเขาเคยร่วมงานกันมาก่อน สมัยที่น้องบีมพิมพิชยา ไปเล่นลีกอาชีพที่ญี่ปุ่นกับสโมสรคุโรเบะอาควาเฟรีสตอนปี 2021
อ๋อ ตอนนั้น
ครับ ตอนนั้นชินโยชิดะก็เป็นหนึ่งในทีมงานสตาฟโค้ชที่นั่น แล้วก็ล่าสุดเลยก็มีข่าวมาว่า ทั้งคู่กำลังจะกลับไปร่วมงานกันอีกครั้ง ที่ลีกฝรั่งเศสกับสโมสรน็องซีในฤดูกาลหน้าด้วยครับ
พอมีภาพแบบนี้ออกมาแฟนๆ ที่เขาคอยเชียร์คู่นี้อยู่แล้วก็เลยยิ่งอินกันไปใหญ่เลยค่ะ ในโซเชียลมีเดียนี้พูดถึงกันเยอะมาก บางสื่อบันเทิงถึงกับพาดหัวทำนอง เขยไทยสะใภ้ญี่ปุ่น อะไรแบบนี้เลย สร้างสีสันกันไป ก็เป็นโมเมนต์ที่น่ารักดีนะคะ แสดงให้เห็นว่าแฟนๆ ไม่ได้ติดตามนักกีฬาแค่ผลงานในสนามอย่างเดียว แต่ยังผูกพันแล้วก็ให้กำลังใจในเรื่องส่วนตัวด้วย ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยสร้างฐานแฟนคลับที่เหนียวแน่นมากๆ ให้กับวงการวอลเลย์บอลไทยเราด้วยค่ะ
ครับ เป็นเรื่องราวเบาๆที่น่าสนใจดีครับ มันสะท้อนให้เห็นว่าความผูกพันระหว่างแฟนคลับกับนักกีฬามันมีหลายมิติมากๆ แล้วก็ความสนใจเหล่านี้แหละครับ ที่ช่วยหล่อเลี้ยงกระแสความนิยมของกีฬาเอาไว้ได้เป็นอย่างดี
ค่ะ ก็ถือเป็นเรื่องราวดีๆ ปิดท้ายการเจาะลึกของเราในวันนี้ สรุปแล้วนะคะ จากการที่เราสำรวจข้อมูลแล้วก็วิเคราะห์กันมาเนี่ย เราได้เห็นภาพชัดเจนขึ้นเยอะเลยว่า ความสำเร็จของการจัดอีเวนต์กีฬาระดับโลกมันซับซ้อนกว่าแค่การดูตัวเลขในวิวสะพานจริง ๆ ค่ะ มันคือการผสมผสานที่ลงตัวของปัจจัยหลายอย่างมากๆ ทั้งการเลือกสถานที่ที่ใช่ การเข้าใจวัฒนธรรม เข้าใจฐานความนิยมกีฬาในประเทศตัวเอง กลยุทธ์ราคาที่เหมาะสม แล้วก็ที่สำคัญมากๆเลยคือ การสร้างประสบการณ์ร่วม สร้างความรู้สึกผูกพันให้กับแฟนๆ สิ่งเหล่านี้ต่างหากที่มันสร้างภาพลักษณ์ สร้างบรรยากาศแล้วก็ความทรงจำที่ยั่งยืนค่ะ
ครับ กรณีศึกษาเปรียบเทียบระหว่างไทยกับฟิลิปปินส์ในครั้งนี้เนี่ย มันชี้ให้เห็นความแตกต่างชัดเจนเลยครับ ระหว่างองค์ประกอบของความสำเร็จที่มันจับต้องได้ เช่นพวกตัวเลขผู้ชม หรือว่ามาตรฐานทางเทคนิคของสนาม กับองค์ประกอบที่มันรู้สึกได้ เช่นบรรยากาศความคึกคัก ความผูกพันของแฟนๆ หรือการนำเสนอวัฒนธรรมที่มันน่าประทับใจ ซึ่งทั้งสองส่วนนี้มันมีความสำคัญไม่แพ้กันเลยนะครับ ในการสร้างทัวร์นาเมนต์ที่น่าจดจำขึ้นมา
และนั่นก็นำมาสู่คำถามชวนคิดปิดท้ายสำหรับเราทุกคนเลยค่ะว่า นอกเหนือจากจำนวนคนดูในสนาม หรือเสียงเชียร์ที่เราได้ยินกันแล้วเนี่ย อะไรคือองค์ประกอบที่มันอาจจะมองไม่เห็น แต่กลับสำคัญอย่างยิ่งยวดที่ทำให้การแข่งขันกีฬานานาชาติ รายการหนึ่งๆมันตราตรึงอยู่ในใจของผู้คน ทั้งแฟนกีฬา ทั้งตัวนักกีฬาเองไปได้นานแสนนานคะแล้วเจ้าภาพในอนาคตไม่ว่าจะที่ไหนในโลกก็ตาม จะสามารถเรียนรู้อะไรได้บ้าง จากทั้งความสำเร็จที่เราเห็นในกรณีของไทยเรา และจุดที่อาจจะต้องปรับปรุง หรือความท้าทายที่ฟิลิปปินส์กำลังเผชิญอยู่ เพื่อจะยกระดับประสบการณ์การเป็นเจ้าภาพ และก็การชมกีฬาให้มันยอดเยี่ยมยิ่งขึ้นไปอีกได้บ้างคะ